อ่ะสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับบุญรอดดั้มทีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่เทกันดีกว่า โอ้ขนาดผมเดินขึ้นมานี่ผมยังหอบเลย มันสูง มาเดี๋ยวเราไปดูที่เทครับ ดูเอาครับว่ามันสูงไม่สูงอ่ะ นี่ผมมายืนอยู่ข้างบนเลยนะ โอ้โหนี่ถ้าฝนตกมานี่ลื่นดีจังเลยฮะ นี่แหละ คือสภาพที่เทครับ ไม่เกิน ผมว่า100 เมตรก็ยังไกลอะไม่ถึงหรอกไม่ถึง100 เมตรหรอกอยู่แค่นี้แหละ อ้าวหัวหน้าเขียวมาทำอะไรอะ มากรอกน้ำ
ทำไมน้ำมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
น้ำมันคือคุณแท้ ฮะ
ยังว่าอยู่นี่
จะเอาน้ำไปให้คุณปู่กินฮะ
โอ้ทำไมกินน้ำกิเลนเฮ้ย
<laughs> ทำไมเอาน้ำขี้เลไปให้คุณปู่กินเนี่ย น้ำคุณผัก เดี๋ยวเราไปดูครับ งานนี้ เทพบุตรผมเหนื่อยแน่ เจอดินแบบนี้เข้าไป กะว่าจะสบายสบายซะหน่อย อ่ะไม่เป็นไรหรอกทนเอาหน่อยเดี๋ยวหมดขี้โคลนหมดดิน เหนียวเหนียว ก็จะสบายอยู่หรอก นี่ถมไปอย่างลึกเลยนะ เนี่ย ดินนะมีเท่าไหร่ถมนี่หมดเลยฮะ แต่ผมคิดว่าคงจะไม่เต็มหรอก บ่อนี้นะกับดินบ่อที่ขุดออกมาถมนี่ฮะ นี่ขยายอาณาเขตของโรงเรียนให้กว้างขึ้น หัวหน้าเย้ยเรา เทพบุตรฟันหลอ อย่าอู้นะอย่าอู้นะตั้งใจทำงาน โอ้น่า มีการเบิ้ลโชยต่างหาก ถ่ายดีๆนะลูกพี่ ตกลงไปนี่ไม่มีใครช่วยนะ นี่คือสภาพโรงเรียนครับ นี่อาคารเรียน วันนี้ทีมงานเรืองแสงมาโรงเรียนครับ ไม่ใช่มาเรียนหนังสือนะ มาถมดินมาขุดดินครับ อย่าไปยืนดูตรงนู้นก่อนดิว่ามันลึกไหม โอ้โห บอกคำเดียวว่าลึก
เหนียวเหมือนดินเหนียวแหละ
อ้าวมันไม่ใช่ดินเหนียวเป็นดินอะไรล่ะ มีการบอกดินเหนียวมันดินเหนียวเลยก็มันดินเหนียวมันก็ต้องเหนียวดิ โอ้ นี่ถ้าเป็นดินแห้งๆดินแห้งๆนะฮะ ดินดานแห้งๆนี่รถไถนี่กินหมูเลยนะ เนี่ยเพราะว่าถมลงในบ่ออย่างลึกเลยฮะ แต่ยังว่าแล้วมันเจอดินเหนียว ก็ต้องทนหน่อยหมดเมื่อไรก็สบายเมื่อนั้นแหละ คอยผิวปาก คอยผิวปากเล่นถ้าหมดดินเหนียวแล้ว กำลังทำอะไร กำลังจะเอาตอไม้เล็กๆออกมันดีดครับนี่ โอ้มีสายไฟด้วยระวังหน่อยเด้อจะเกี่ยวสายไฟกัน อ่ะมาดูครับ ยังถอยเข้าไปลึกไม่ได้นะถอยเข้าไปลึกนี่มีสิทธิ์จมนะ ต้องอยู่ในพื้นที่ที่แข็งๆหรือแห้งฮะ อ้าวนี่ดัมแมนคนสวยเราคอยโบก เอ้ยเอ้ยสุดยอดดัมแมน ก็6 ล้อยังวิ่ง3 คันครับ ไร้สังกัด2กับอ้วน6 ล้อ1ฮะ นั่นผมว่าแล้วนั่น โอ้ยอุตส่าห์หลบเข้ามาในพงหญ้ายังดันเข้ามาอีก ยังไม่ให้บุหรี่สูบไปนะ แกล้งกันนะ จะไปยืนตรงไหนก็ไม่ได้นอกจากพงหญ้านี่ครับผม ดู จะเจอแมลงต่อหรือเปล่า เพราะว่าตรงอื่นมันเกะกะ นี่ต้องหลบมุมตรงนี้ตรงเดียว อ่ะมาแล้วครับคันที่2คันนี้ก็ยังดีค่ะที่ว่ายังมีดินแห้งมากกว่าดินเปียกฮะ ถอยมา เบาๆพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆ เอกเนี่ยฮะ ดูดาแม่นี่ ดาแม่เขาโบกอะต้องเชื่อฟังดิ มาเอก ไม่กล้าไอ้หกล้อไม่กล้าเห็นไหม โดนบนเลยให้ขยับมาอีกหน่อยไม่ขยับ ไอ้หกล้อก็ไอ้อ้วนก็กลัวตก นี่โอ้ดินไหลลงไปแล้ว ทับกิ่งไม้ ถ้าเป็นดินแห้งนะ ทำตัวนี้เป็นกระบักหน่อยที่กั้นหน่อยหกล้อถอยมาดั้มเลยดั้มเลยฮะสบาย กรณีที่เป็นดินแห้งนะ แต่นี่มันดินเหนียวก็ต้อง ทำใจอ่ะ ถ้าเป็นดินแห้งนี่ทำเป็นคันกั้นเลยหกล้อถอยมาถอยมา ติดปุ๊บแล้วก็ดั้มเลยฮะ ไอ้นี่มันดินเหนียว สู้ไป ประมาณ100 กว่ารถนี่แหละดินเหนียวอ่ะ นานทีเห็นหัวหน้าเย้ยดันแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะ ธรรมดานี่จะผิวปากแล้วนะ นั่งไฟห้างสูบบุหรี่แล้ว แต่วันนี้หยุดไม่ได้ หยุดปุ๊บหกล้อไม่มีที่เทต้องดันตลอด อ้าวเอาทำไมชักให้มันลองให้มันลึกเลยเหรอ โอ้โอ้โอ้ เอ้ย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 เกือบ เข้าไปมากมีสิทธิ์ ถอยขึ้นไม่ได้นะ คูโบต้า M6040 ครับ ท่อนี้ดังม่วนเนี่ยดังสนุกดีดังเพราะดีฮะ ดังเหมือนติดเทอร์โบเลย นี่เป็นวันแรกครับที่ หกล้อได้วิ่งดินครับ นี่แหละก็น่าอยู่ประมาณคันยังไม่ถึง10 เที่ยวหรอกที่วิ่งกันไปเช้านี้ อ้าว ชนอะไรอะ สะดุดตอหรือเปล่า อยากให้หัวหน้าเย้ยลงไปจังเลย จะทำยังไงจะกระโดดลงเปล่า นี่ฮะถ้าดินแห้งก็ดันสบายหน่อย อ้าวส่งซีกันส่งซีกัน ส่งซีกันเพราะว่าทางไม่ค่อยราบเรียบแล้วที่บ่อ ให้ไปปาดให้หน่อย เพราะว่าแมคโครนี่กว่าจะเดินไปเดินมามันยาก ไม่เหมือนรถไถไปแป๊บเดียวไปปรับทางฮะ อ่ะเดี๋ยวรถไถจะไปดันอยู่ที่บ่อครับไปปรับพื้นให้หกล้อหน่อย มันเป็นร่องลึก นำแมนคนสวยเป็นคนบอก คุณหน้าเย้ย อ่ะไปแล้วไปยังไม่ไป เนี่ยแหละคันนี้จะเป็นคันที่3ครับของทีมงานเรืองแสง6ล้อ ไปแล้วฮะไปปรับทางที่บ่อแล้ว เดี๋ยวกลับมาใหม่ ไปฮะ ถอยมาอีก พอ เข้าไปลึกกว่านี้สายไฟก็สายไฟนะถ้าติดขึ้นมานี่ ผมว่าไม่ต่ำกว่า5 เมตรนะครับ จากพื้นที่ผมยืนลงไปในสระน้ำนี่ เราก็ได้เห็น งานหลวงแล้วกับ6ล้อแล้วรถไถแล้วครับกับที่เท อย่าเป็นอันว่าคลิปนี้บุญรอดดั้มTeamขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับเป็นกำลังใจให้กับบุญรอดดั้มTeamด้วยนะครับ สวัสดีครับ